พี่น้องครับเมื่อเช้าวานนี้รัฐบาลได้จัดพิธีบวงสรวงการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ในหลวงรัชกาลที่ 8 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลลานประทักษิณทิศเหนือพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพพวรารามซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 กันยายน 2568 นี้ก็มีกิจกรรมมากมายแล้วครับเช่นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติถ่ายทอดพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจการแสดงเฉลิมพระเกียรติการสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์นิทรรศการสวนแสงอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนากิจกรรมในมิวเซียมพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรติสสะเทวมหาเถรกิจกรรมนพปูชนีการประกวดโต๊ะหมู่บูชาหมู่ 9และมีการประดับไฟโดยรอบบริเวณวัดสุทัศน์เทพพวรารามกันด้วยจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายของผมไปร่วมกิจกรรมกันนะครับพี่น้อง